คีย์บอร์ดเข้ามาใหม่สองเครื่องนะครับเด้อนะครับ ตัวนี้เป็น Casio นะครับ ตัวล่างจะเป็น Casio CTX เจ็ดร้อย นะครับ ตัวล่าง Casio CTX เจ็ดร้อย นะครับ ส่วนตัวบนจะเป็น Yamaha นะครับผม Yamaha PSR-E สาม ซี ซี นะครับนี่ ดูสภาพเบิ้งภาพกว้างๆนะครับผมนี่ครับสองเครื่องนะครับ สีเทาจะเป็น Yamaha นะครับ E สาม ซี ซี ตัวล่างจะเป็น Casio นะครับ CTX เจ็ดร้อย นะครับ เครื่องนี้ หกพันเก้าร้อย นะครับ เครื่อง Yamaha หกพันเก้าร้อย Casio หกพันห้าร้อย นะครับ เอางบบ่เกิน เจ็ดพัน ครับ เลือกได้เลยครับผม ตัวบนจะมี stand โน้ตนะครับอ่ะเสียงที่ได้ยินอยู่ที่คือเสียงของ Yamaha นะครับ ตอนนี้นะครับ เสียงเล่นอยู่ตอนนี้ครับ มาลองฟังมาครับ ตัวนี้จะลงในทีละจังหวะนะครับ แต่ว่าเสียงนี่ไม่ต้องห่วงครับ เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียง อ่า ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น Yamaha นะครับ ลงในทีละจังหวะนะครับ ตัวนี้จะถ้าถ้าจะเล่นก็คือโหลดโหลดมาใหม่ นะครับนี่ครูเที่ยงเอาไว้ในนี้แหละนะครับ เสียงต่างๆ จังหวะต่างๆ อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ผมเอาไว้ ก็คือเป็นแถวนะครับ save สาม หนึ่ง สอง สาม เป็นเพลงช้า สี่ ห้า หกปานกลาง เจ็ด แปด เก้า เป็นเพลงเร็วนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับ อันเสียงนี้นะครับ คือของ Yamaha นะครับผม นี่ทดสอบเสียงเปียโนครับ ทดสอบริมให้ดูนะครับว่าใช้ได้ทุกริม นะครับ อันนี้คือสไตล์ของ Yamaha สำหรับท่านที่มานะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ที่นี่มาบัง Casio นะครับ Casio CTX เจ็ดร้อย นะมาเบิ่งครับ นะฮะตอนนี้เสียงของ Casio นะครับ ตัวนี้ก็มีข้อดีตรงที่ว่าลงได้สิบจังหวะ ไม่ต้องไปโหลดจังหวะนะครับ นะครับ เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง นะครับของ ถ้าเป็น Casio นะครับมันสิมีข้อดีตรงที่ว่าเสียงนะครับ เสียงต่างๆนี้เอาบันทึกไว้ใน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับแล้วก็ แบงค์ต่างๆนะครับอยู่ในนี้นะครับผู้เรียงเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยนะครับอยู่ใน หน้าปกหนังสือนะครับนี่ นะครับนี่นะครับลงไว้ตามนี้เลยนะครับมีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับกองยาวลงศูนย์โบเลโร สามช่าหมอลำ นะครับโบเลโรบิกิน ตามนี้เลยนะครับเช่นเขาสิเล่นโบเลโรเขาก็กดไปแบงค์นะครับนี่มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับแบงค์ แบงค์เจ็ดแบงค์แปดอ่ะกองยาวอันนี้เนาะ เนี่ยจะว่ากองยาวครับอยู่แบงค์ที่แปดนะครับที่เขาแบ่งมาแบ่งที่หนึ่ง อ่าไปเอาโบลิโลครับ เปลี่ยนเสียงได้เลยครับ อ่านะครับเลือกเอานะครับเด้อเดี๋ยวสำหรับเปียโนกดเสียงกดตัวนี้เสียงเปียโนกะเดี๋ยวอะไรบ้าง สองเครื่องนะครับสองรุ่นนี้ลงจังหวะหมอลำได้ ทั้งสองรุ่นนะครับแต่ว่า Yamaha กับซิมีขอจำกัดตรงที่ว่าเล่นได้ทีละจังหวะนะครับเล่นได้ทีละจังหวะ ถ้าสิเล่นจังหวะไม่ก็คือโหลดนะครับนี่ให้ดูให้ดูสองเครื่องเต็มๆนะครับผม นี่ครับ เปรียบเทียบใส่กันนะครับตัวบนจะมี stand โน้ตนะครับเด้อ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ